ไม่ยากถ้าอยากพัฒนาตนเอง
เนื่องจากในปัจจุบันเรานิยมบริโภคอาหารที่สะดวกและรวดเร็ว รวมถึงการพักผ่อนที่ไม่มีประสิทธิภาพ ด้วยกิจวัตรดังกล่าวจึงส่งผลต่อสุขภาพในระยะยาว เราจึงนำทฤษฎี ยี่สิบเอ็ด วัน และการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมมาปรับใช้ในเกม ไม่ยากถ้าอยากพัฒนาตนเอง วัตถุประสงค์เพื่อศึกษาวิธีการดูแลสุขภาพ การออกกำลังกาย และการรับประทานอาหารอย่างเหมาะสม เพื่อสร้างเสริมสุขภาพที่ดีโดยการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และเพื่อสร้างเสริมพฤติกรรมการกินที่ดี โดยการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ งดการรับประทานอาหารมื้อดึก และลดการรับประทานอาหารที่มีน้ำตาลสูง
โปรดเลือกตัวละครที่คุณต้องการพัฒนา
ตัวละครทั้งหมดที่คุณเลือกคือ บีม มิ้ม แป้งหอม พิน จอย และลี่
บีม ก่อนเข้าการพัฒนาตนเองมีสัดส่วน ได้แก่ รอบเอว ยี่สิบห้าจุดห้า นิ้ว รอบแขน แปด นิ้ว และรอบขา สิบหก นิ้ว มีน้ำหนัก สี่สิบหกจุดแปด กิโลกรัม ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร และมีค่า บี เอ็ม ไอ เป็น สิบแปดจุดสองแปดหนึ่ง บีมชื่นชอบการออกกำลังกายตามคลิป แปดสิบเก้าจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ รองมาเป็นการเล่นกีฬาแบดมินตัน เต้น และเดินเร็ว อย่างละ สามจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ พฤติกรรมการรับประทานอาหารของบีมคือ งดของหวานมื้อเย็นเป็น แปดสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ งดมื้อดึกเป็น เก้าสิบห้าจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ รับประทานอาหารครบห้าหมู่เป็น แปดสิบจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ มิ้ม ก่อนเข้าการพัฒนาตนเองมีสัดส่วนได้แก่ รอบเอว สามสิบ นิ้ว รอบแขน เก้าจุดห้า นิ้ว และรอบขา สิบเจ็ด นิ้ว มีน้ำหนัก ห้าสิบห้าจุดสี่ กิโลกรัม ส่วนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด เซนติเมตร และมีค่า บี เอ็ม ไอ ยี่สิบสองจุดสี่เจ็ดหก มิ้มสนใจออกกำลังกายแบบเดินเร็ว เก้าสิบสามจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ และเดินสลับวิ่ง หกจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ พฤติกรรมการรับประทานอาหารของมิ้ม คือ งดของหวานมื้อเย็นเป็น แปดสิบจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ งดมื้อดึกเป็น เก้าสิบห้าจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ รับประทานอาหารครบห้าหมู่เป็น หกสิบเก้าจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ แป้งหอม ก่อนเข้าการพัฒนาตนเอง มีสัดส่วนได้แก่ รอบเอว ยี่สิบห้า นิ้ว รอบแขน เก้า นิ้ว และรอบขา สิบเจ็ด นิ้ว มีน้ำหนัก สี่สิบเจ็ดจุดหนึ่ง กิโลกรัม ส่วนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบสาม เซนติเมตร และมีค่า บี เอ็ม ไอ ยี่สิบจุดหนึ่งสองศูนย์ แป้งหอมชื่นชอบการออกกำลังกายแบบเดินเร็ว ห้าสิบสี่จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ออกกำลังกายตามคลิป สิบแปดจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ พฤติกรรมการรับประทานอาหารของแป้งหอม คือ งดของหวานมื้อเย็นเป็น เจ็ดสิบแปดจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ งดมื้อดึกเป็น ห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ รับประทานอาหารครบห้าหมู่เป็น เก้าสิบห้าจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์
พิน ก่อนเข้าการพัฒนาตนเอง มีสัดส่วนได้แก่ รอบเอว สี่สิบสาม นิ้ว รอบแขน สิบสอง นิ้ว และรอบขา สิบเก้าจุดห้า นิ้ว มีน้ำหนัก เก้าสิบสี่จุดสี่ กิโลกรัม ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร และมีค่า บี เอ็ม ไอ สามสิบสี่จุดหกเจ็ดสี่ พิน ชอบการออกกำลังกายด้วยการเดินเร็ว สี่สิบห กจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ รองลงมาเป็นการเดินสลับวิ่ง สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ พฤติกรรมการรับประทานอาหารของพินได้แก่ งดของหวานมื้อเย็นเป็น แปดสิบห้าจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ งดมื้อดึกเป็น สามสิบแปดจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ รับประทานอาหารครบห้าหมู่เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จอย ก่อนเข้าการพัฒนาตนเอง มีสัดส่วนได้แก่ รอบเอว ยี่สิบเจ็ดจุดห้า นิ้ว รอบแขน แปดจุดห้า นิ้ว และรอบขา สิบหกจุดห้า นิ้ว มีน้ำหนัก ห้าสิบสองจุดสาม กิโลกรัม ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบสาม เซนติเมตร และมีค่า บี เอ็ม ไอ สิบเก้าจุดหกแปดห้า จอยสนใจการออกกำลังกายแบบเดินสลับวิ่ง หกสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ปั่นจักรยาน สามสิบเอ็ดจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ และเดินเร็ว หกจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ พฤติกรรมการรับประทานอาหารของจอย งดของหวานมื้อเย็นเป็น แปดสิบแปดจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ งดมื้อดึกเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รับประทานอาหารครบห้าหมู่เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ลี่ก่อนเข้าการพัฒนาตนเองมีสัดส่วนได้แก่ รอบเอว ยี่สิบห้า นิ้ว รอบแขน สิบ นิ้ว และรอบขา สิบแปด นิ้ว มีน้ำหนัก สี่สิบแปดจุดหก กิโลกรัม ส่วนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบสอง เซนติเมตร และมีค่า บี เอ็ม ไอ ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์สามห้า ลี่ชื่นชอบการเดินเร็ว หกสิบเก้าจุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ รองลงมาเป็นการเดินสลับวิ่ง สิบแปดจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ พฤติกรรมการรับประทานอาหารของลี่คือ งดของหวานมื้อเย็นเป็น แปดสิบจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ งดมื้อดึกเป็น ห้าสิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์ รับประทานอาหารครบห้าหมู่เป็น เก้าสิบสองจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์
จะเห็นได้ว่าแต่ละคนมีวิธีการออกกำลังกายที่หลากหลาย เช่น ในคลิปบันทึกการออกกำลังกาย จะมีการออกกำลังกายตามคลิป เต้น เดิน เดินเร็ว ว่ายน้ำ และกีฬาแบดมินตัน สำหรับพฤติกรรมการกิน จะเห็นได้ว่ามิมและบีมมีพฤติกรรมที่ดี โดยการงดมื้อดึก แป้งหอมและพิน ปรับพฤติกรรมการกิน โดยการทานอาหารครบห้าหมู่ จอยและลี่มีวินัยในการงดของหวานในมื้อเย็น
สรุปผลรายคน บีมออกกำลังกายตามคลิปมากที่สุด และมีวินัยในการงดมื้อดึก หลังการปรับพฤติกรรม บีมมีสัดส่วน รอบเอวลดลง สองจุดห้า นิ้ว รอบขาลดลง ศูนย์จุดสาม นิ้ว และรอบแขนเท่าเดิม นอกจากนี้ บีมมีน้ำหนักลดลง ศูนย์จุดสอง กิโลกรัม ทำให้มีค่า บี เอ็ม ไอ ลดลง ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดแปด มิมเดินเร็วมากที่สุด และมีพฤติกรรมที่ดีเกี่ยวกับการงดมื้อดึก หลังการปรับพฤติกรรม มิมมีสัดส่วน รอบเอวลดลง ศูนย์จุดห้า นิ้ว รอบขาลดลง ศูนย์จุดสาม นิ้ว และรอบแขนลดลง ศูนย์จุดสาม นิ้ว นอกจากนี้ มิมมีน้ำหนักลดลง ศูนย์จุดเก้า กิโลกรัม ทำให้มีค่า บี เอ็ม ไอ ลดลง ศูนย์จุดสามหกหก
แป้งหอมเดินเร็วมากที่สุด และมีวินัยในการรับประทานอาหารครบห้าหมู่มากที่สุด หลังการปรับพฤติกรรม แป้งหอมมีสัดส่วนรอบเอวเท่าเดิม รอบขาลดลง หนึ่งจุดสาม นิ้ว และรอบแขนเท่าเดิม นอกจากนี้ แป้งหอมมีน้ำหนักลดลง ศูนย์จุดเก้า กิโลกรัม ทำให้มีค่า บี เอ็ม ไอ ลดลง ศูนย์จุดสามแปดสี่ พีนเดินเร็วมากที่สุด และมีพฤติกรรมการกินอาหารครบห้าหมู่ แต่ไม่ชอบการงดมื้อดึก หลังการปรับพฤติกรรม พีนมีสัดส่วนรอบเอวลดลง สอง นิ้ว รอบขาเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดห้า นิ้ว และรอบแขนเท่าเดิม นอกจากนี้ พีนมีน้ำหนักลดลง สองจุดเจ็ด กิโลกรัม ทำให้มีค่า บี เอ็ม ไอ ลดลง ศูนย์จุดเก้าเก้าสอง
จอย เดินสลับวิ่งมากที่สุด และมีวินัยในการงดมื้อดึก และรับประทานอาหารครบห้าหมู่มากที่สุด หลังการปรับพฤติกรรม จอยมีสัดส่วนรอบเอวลดลง หนึ่งจุดห้า นิ้ว รอบขาลดลง หนึ่ง นิ้ว และรอบแขนลดลง ศูนย์จุดห้า นิ้ว นอกจากนี้ จอยมีน้ำหนักลดลง ศูนย์จุดเจ็ด กิโลกรัม ทำให้มีค่า บี เอ็ม ไอ ลดลง ศูนย์จุดสองหกสี่ ลี่เดินเร็วมากที่สุด และรับประทานอาหารครบห้าหมู่มากที่สุด หลังการปรับพฤติกรรม ลี่มีสัดส่วนรอบเอวลดลง หนึ่ง นิ้ว รอบขาลดลง สอง นิ้ว และรอบแขนเท่าเดิม นอกจากนี้ลี่มีน้ำหนักลดลง สองจุดสี่ กิโลกรัม ทำให้มีค่า บี เอ็ม ไอ ลดลง หนึ่งจุดศูนย์สามแปด จากผู้เล่นทั้ง หก คนจะเห็นได้ว่าภาพรวมส่วนใหญ่จะเท่าเดิมหรือลดลง และค่า บี เอ็ม ไอ ลดลงทุกคน ซึ่งลี่มีค่า บี เอ็ม ไอ ลดลงมากที่สุด เนื่องจากมีปัจจัยเพิ่มเติม คือการถือศีลอด ดังนั้นพินที่มีค่า บี เอ็ม ไอ ลดลงรองลงมา จึงเป็นผู้เล่นที่มีการพัฒนาตนเองอย่างเห็นได้ชัด
จากแผนภาพจะเห็นได้ว่าวิธีการออกกำลังกายที่ผู้เล่นเลือกปฏิบัติมากที่สุดคือ เดินเร็ว สี่สิบหกจุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ รองลงมาคือการออกกำลังกายตามคลิป สิบเก้าจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ และสุดท้ายคือการเดินสลับวิ่ง สิบเก้าจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ พฤติกรรมการรับประทานอาหารของผู้เล่น พบว่าผู้เล่นทั้ง หก คนงดของหวานมื้อเย็นและรับประทานอาหารครบห้าหมู่ได้มากกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่การงดอาหารมื้อดึกนั้น เมื่อพิจารณาจากจำนวนวันที่งดมื้อดึกของผู้เล่น พบว่าจำนวนวันที่ผู้เล่นแต่ละคนทำได้นั้นแตกต่างกันมาก การงดมื้อดึกอาจไม่มีผลกับการพัฒนาตนเองในครั้งนี้ สรุปผลจากการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการออกกำลังกาย และพฤติกรรมการกิน พบว่าผู้เล่นมีน้ำหนักและสัดส่วนที่ลดลงอย่างน้อยหนึ่งจุดจริง ดังนั้นผู้ที่ต้องการพัฒนาตนเองสามารถนำมาเป็นแนวทางในการปฏิบัติตน หรือปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้เหมาะสมกับตนเองได้
ข้อเสนอแนะ หนึ่ง เพื่อผลลัพธ์ที่ดีควรปฏิบัติตามตารางอย่างเคร่งครัด สอง ไม่เหมาะกับการปฏิบัติในช่วงสอบ เพราะต้องใช้เวลาไปกับการอ่านหนังสือ สาม เนื่องด้วยระยะเวลาการจัดทำโครงการที่จำกัด ทำให้ไม่สามารถได้ข้อสรุปที่แน่ชัด ดังนั้นควรจัดทำโครงการมากกว่า สี่สิบสอง วันอย่างต่อเนื่อง